All New Suzuki XL7 รถยนต์ crossover ของคนรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมสมรรถนะเกินคาด และดีไซน์สปอร์ต เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง บนเส้นทางที่สมบุกสมบัน ดีไซน์ภายนอกให้ความรู้สึกสปอร์ต ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำ ตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้า LED พร้อม Daytime Running Light ไฟตัดหมอกหน้าตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินรอบคัน ซุ้มล้อสีดำ และล้ออลูมิเนียมอลลอยแบบ two-tone ขนาด 16 นิ้ว และราวหลังคาเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งาน ภายในสะดุดตาด้วยคอนโซลหน้าลายคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมคิ้วโครเมียม มาตรวัดพร้อมจอ LCD แสดงข้อมูลที่สำคัญของตัวรถ เช่น Driving G-Force บอกสถานะการขับขี่ในทุกสภาวะถนน เชื่อมต่อความบันเทิงด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาดพิเศษ 10 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth USB และ HDMI พร้อมช่องจ่ายไฟสำรองมากถึง 3 ตำแหน่ง ห้องโดยสารมีความกว้างขวาง สะดวกสบายด้วยเบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่ง สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบ ตอบสนองทุกการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ที่ต้องการ ระบบปรับอากาศห้องโดยสารด้านหน้าแบบอัตโนมัติ และระบบปรับอากาศด้านหลังเพื่อความเย็นสบายอย่างทั่วถึง สะดวกสบายด้วยระบบ Keyless Entry และ Keyless Push Start นอกจากนี้ All New Suzuki XL7 ยังออกแบบตัวรถให้มีระยะต่ำสุดจากพื้น 200 มิลลิเมตร เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน มาพร้อมเหล็กกันโคลงด้านหน้า Front Stabilizer ช่วยลดอาการโคลงของรถ และยึดเกาะถนนได้ดี เครื่องยนต์รหัส K15B ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 4 Speed ผสานกับแพลตฟอร์ม Heartect ที่จะช่วยเสริมสมรรถนะในการขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัว และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีมาตรฐานระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และนี่คือ All New Suzuki XL7 Think XL คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Multi Dynamic Crossover ของคนรุ่นใหม่